ย้อนกลับไปสมัยผมเรียนอยู่มหาลัย มหาลัยแห่งนี้อยู่ในป่าเขาในทางภาคเหนือ ซึ่งผมได้มีโอกาสไปเรียนที่แห่งนี้จนจบปี 4 เรื่องมันเริ่มขึ้นหลังจากเราย้ายเข้ามาอยู่หอพักของมหาลัยได้ไม่นาน ซึ่งหอพักเราจะอยู่อาคารที่ 20 และ 1 ห้องจะอยู่ด้วยกัน 4 คน สมัยผมมีถึงแค่ 24 หอ ห้องเราจะมีเพื่อนอยู่อีก 3 คน ขอใช้นามสมมตินะครับ ชื่อต่ออีกคนชื่อนอ และคนนี้ไม่ค่อยมานอนห้องเท่าไหร่ชอบไปนอนห้องเพื่อนของเขาเองชื่อปะ ส่วนเราชื่ออะ เรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจากเรามาอยู่กันวันแรก ก็ได้มีการจุดธูปเทียนไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อความเป็นสิริมงคลตามประสาเด็กน้องใหม่ ซึ่งหออื่นๆ เขาก็ทำกันปรากฏว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก่อนหน้าที่จะมาที่มหาลัยแห่งนี้เคยได้ยินเรื่องเล่ามาพอสมควรเกี่ยวกับหอพักไหน จะมีแรงงานตายแรงงานถูกฝังไว้ใต้ตึกหญิงแล้ว ก็ได้ทำการปิดข่าวเปลี่ยนเลขตึกใหม่ ขอบอกก่อนว่าตึกที่ 20 ของเราเป็นตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ ยังไม่เคยมีรุ่นไหนได้เข้ามาอยู่รุ่นเราคือรุ่นแรก ส่วนตึกอื่นๆ มีรุ่นก่อนๆเคยอยู่ และด้วยเป็นตึกใหม่ทางมหาลัย อาจจะยังไม่ได้ทำบุญหอพักหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเริ่มเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงแรกๆเราก็อยู่กัน4 คน หลังๆมาจะเหลือกันแค่3 คน ซึ่งวันนั้นเองเป็นวันที่เรากับตอไม่มีเรียนช่วงเช้า ส่วนนอมีเรียนนอเลยตื่นนอนประมาณ6 โมงกว่าๆเพื่อที่จะมาอาบน้ำแล้วไปเรียน ซึ่งบรรยากาศในห้องตอนนั้นค่อนข้างมืดบวกกับหอพักอยู่กลางเขา จึงทำให้แสงเข้ามาได้ไม่เต็มที่ ระหว่างที่นอลุกจากเตียงสายตานอเหลือบไปเห็นบางอย่าง อยู่ตรงปลายเท้าเพื่อนต่อซึ่งเป็นผู้หญิงชุดขาวผมยาวตาแดงนั่งก้มหน้าอยู่นิดหนึ่ง ตอนแรกมันคิดว่ามันตาฝาดเลยลองมองดูอีกรอบ ปรากฏว่าชัดเลยไม่ได้ตาฝาดแน่ๆเพราะที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งจะมีพัดลมสีแดงของเพื่อนต่ออยู่ แต่ตอนนี้กลับไม่มี ด้วยความที่กลัวมากจึงนอนคุมโปงต่อจนประมาณ7 โมงเช้า ห้องเริ่มสว่างนอจึงลุกไปอาบน้ำซึ่งก่อนนุลุกก็ได้สังเกตที่ปลายเท้าเพื่อน ต่อปรากฏว่าไม่มีผู้หญิงชุดขาวคนนั้นแล้ว แต่กลับเห็นเป็นพัดลมสีแดงเหมือนเดิมอยู่ปลายเท้า จนตกเย็นเราอยู่กันพร้อมหน้านอก็เลยเล่าให้ฟังตอนเลยบอกว่า ดีนะที่ไม่เสียงดังหรือเรียกพวกกูไม่งั้นนะไม่อยากจะคิดภาพ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่เรากับเพื่อนต่อเจอ เรื่องมีอยู่ว่าระหว่างที่เรากับต่อเรียนเสร็จในช่วงเช้าแล้วกลับมาที่ห้องในช่วงเที่ยงเที่ยง เราก็ได้เข้าห้องน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำเพราะอากาศมันร้อน ส่วนต่อก็เข้าไปห้องส้วม ซึ่งหอพักจะมีแยกห้องน้ำกับห้องส้วมไว้ตรงข้ามกัน ในระหว่างที่อาบน้ำอยู่ได้สักพักได้ยินเสียงคนคุยกัน และเริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆแบบตะคอกใส่กัน ดังมาจากในห้องเรา ไอเราก็พยายามฟังว่าใครมาคุยกันเสียงดังในห้องกูวะแต่ฟังไม่รู้เรื่อง เพราะไม่ใช่ภาษาไทยเราก็เปิดประตูห้องน้ำแล้วชะโงกหน้าเข้าไปในห้อง ปรากฏว่าไม่มีอะไรเสียงนั้นก็เงียบหายไป คิดว่าหูแว่วก็เลยอาบน้ำต่อจนเสร็จกำลังใส่เสื้อผ้าแล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงตะคอกกันแบบเดิมอีก เราเลยคิดว่าเป็นแรงงานพม่าที่มาสร้างหอพักคุยกันหรือเปล่า จึงเปิดประตูห้องน้ำพร้อมๆกับต่อที่ทำธุระเสร็จ เราก็มองหน้ากันแล้วถามว่าได้ยินเสียงคนคุยกันแล้ว เหมือนตะคอกไหมต่อตอบว่าได้ยินสิ แต่จับใจความไม่ได้เป็นภาษาไทยปะ เราก็บอกว่าไม่เราได้ยินภาษาอื่น ไอเราสองคนก็มองหน้ากันปริบๆเราเลยชะโงกหน้าไปที่ระเบียงก็ไม่เห็นคนสักคนเลยบอกต่อว่า หูฟาดกันหรือเปล่าวะแล้วก็หัวเราะกลบเกลื่อนอีกใจหนึ่งคิดไปแล้วแล้วว่าถ้าหูฝาดจะได้ยินพร้อมกันสองคนเลยหรอเลยนั่งคุยกัน สักพักมาอีกแล้วเสียงคุยกันคราวนี้ชัดเลยในห้องกูเลยเรากับตอเลยมองหน้ากัน เรากำลังจะวิ่งต่อบอกรอกูก่อนมันหยิบกระเป๋าสตางค์กุญแจ แล้วก็วิ่งออกห้องกันแบบหน้าตาตื่นมาก เราก็เลยรู้ว่าเราเจอดีเข้าแล้วละแล้วก็แยกย้ายกันไปทำธุระ เพราะช่วงนั้นพี่สาขานัดบ่อยและเรากับตอก็นัดเจอกันอีกที4 ทุ่มที่หน้าหอพอ ถึง4 ทุ่มยามเป่านกหวีดเป็นสัญญาณว่าหมดเวลาแล้วต้องเข้าหอพัก เราก็เจอตอพอดีเดินมาถึงหน้าหอพักแล้วเจอเลยแปลกใจว่าทำไมนอมารออยู่ตรงหน้าหอ ทำไมไม่ไปอยู่บนห้องรอพอถามนอมันบอกว่า ตอนที่มันเลิกเรียนประมาณบ่าย 3มันได้เข้ามาที่ห้องเพราะว่าปวดท้องหลังจากมันเข้าห้องส้วมได้ไม่นาน มันก็ได้ยินเสียงคนคุยกันในห้องมันเลยคิดว่า เราก็ตอกลับห้องมากัน พอนอทำธุระเสร็จออกจากห้องส้วมมา ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในห้องมันเลยเอะใจว่าทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนคุยกัน สักพักไฟในห้องส้วมก็ระเบิดเหมือนหลอดขาดดังตุ๊บ มันก็เลยไปปิดสวิตช์ไฟระหว่างนั้นมันได้ยินเสียงเด็กหัวเราะอยู่ในห้องแบบสะใจ มันตกใจตั้งสติได้เลยรีบวิ่งออกห้องมา แล้วลืมกุญแจไว้ในห้องไม่ได้หยิบอะไรมาเลยมารอเราที่หน้าหอ พอเราขึ้นไปบนห้องกัน3 คนก็เลยเล่าในสิ่งที่เรากับต่อเจอในวันนี้ให้นอฟัง ทุกคนเลยหันมามองกันแบบเราเจอเข้าแล้วสินะ เรื่องที่3เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างซ้อมสแตนเชียร์ของคณะ ซึ่งจะซ้อมกันประมาณ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มบางทีก็เที่ยงคืน ซึ่งวันนั้นเองในระหว่างที่ซ้อมอยู่เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่า เราได้กลิ่นเหม็นเน่าตอนแรกกลิ่นไม่แรง เลยคิดว่ากลิ่นขยะลมพัดโชยมาแน่ๆพอกลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนหมาตายเข้าไปทุกที เราก็เลยสะกิดเพื่อนข้างๆว่าได้กลิ่นเหม็นอะไรไหม มันบอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรนะจมูกไม่ดีหรือเปล่าเราก็อาจจะใช่ แล้วซ้อมต่อสักพักกลิ่นมาอีกแล้วคราวนี้แรงกว่าเดิม มันกลิ่นศพชัดๆเลยสะกิดเพื่อนคนเดิมเพื่อถามย้ำมันบอกว่าไม่ได้กลิ่นนะ เราเลยบอกดมดีๆกลิ่นอย่างกระสบมันก็สูดจมูกฟุดฟิตฟิตใหญ่ สักพักทุกคนในสแตนเริ่มได้กลิ่นเหม็นที่ละคนสองคนจนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีเมื่อมีเพื่อนสาขาเราที่เป็นหลีดผีค่ะ เท่านั้นแหละ พี่ๆต่างก็วุ่นอยู่กับหลีดด้านล่างกันใหญ่แล้วมีเพื่อนแสตนหลายคนเลยเห็นเงาผู้หญิงกรีดดังมาก วิ่งผ่านหน้าชั้นของตึกไปทุกคนก็ตกใจ พี่เชียร์เลยบอกให้เรารวมกลุ่มกันแล้วลงไปรวมตัวด้านล่างกับหลีด แล้วก็คุยกัน จนพี่เชียร์คนหนึ่งบอกว่าพี่เห็นเงาดำๆแต่แรกแล้วตอนที่น้องซ้อมสแตนกันแล้วพี่ไม่อยากบอกน้องๆกลัวน้องๆจะกลัวกัน และพี่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พี่ๆเขาก็เลยหาสาเหตุกันว่ามันมาจากอะไร สรุปคือพี่เขาบอกว่าวันนี้ลืมไม่ได้จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งปกติจะไหว้จุดธูปตลอดเลยคิดว่าวันเดียวไม่น่าจะเป็นอะไร และตอนซ้อมสแตนก็ซ้อมกันจนดึกเสียงมันดังก้องมากแถม มหาลัยอยู่ในเขาเจ้าที่เขาคงไม่พอใจหลังจากนั้นพี่ๆก็ไม่ลืมไหว้บอกกล่าวอีกเลย แล้วเราก็ไม่เจออะไรที่น่ากลัวแบบนี้อีกจนจบการซ้อมสแตน เรื่องที่ 3.5 เรื่องมันมีอยู่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่มหาลัยมีวันหยุด ซึ่งตอนนั้นเรากลับบ้านเป็นคนแรกของห้อง ซึ่งปกติแล้วนิสัยของเราจะไม่ชอบเก็บผ้าปูเตียงและผ้าห่มตื่นแบบไหน สภาพก็จะทิ้งไว้เหมือนเดิม และตอนเรากลับบ้านเราไม่ได้เก็บผ้าห่มอะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย แล้วยังซักผ้าตากไว้อีกหลังจากสิ้นสุดวันหยุด ก็กลับมาที่มอตามปกติตอนเรากลับห้องมาอึ้งกับสภาพเตียงเรามากเพราะมันเรียบร้อยมาก ผ้าพับไว้เป็นอย่างดีผ้าห่มอะไรเรียบร้อยหมดผ้าที่ซักตากก็เก็บเข้าตู้ เลยคิดว่าเพื่อนเก็บให้เราเลยถามเพื่อนต่อว่าตอนเรากลับบ้าน ได้เก็บผ้าเราไหมมันบอกว่าไม่ได้เก็บนะถามเพื่อนนอมันก็บอกว่าไม่ได้เก็บ เลยสงสัยมากว่าในระหว่างที่เราไม่อยู่สักคนในห้องใครพับผ้าให้ และเก็บผ้าที่ตากเข้าในตู้ให้วะ พอทุกคนมองตากันส่ายหัวเป็นสัญลักษณ์ว่ากูไม่รู้ ก็เป็นอันรู้ว่าไม่ใช่ฝีมือเพื่อน แล้วมันเป็นฝีมือใคร เราเลยรีบสะบัดผ้าห่มปรากฏว่าเจอหนอนตัวสีเขียวตัวใหญ่มาก อยู่ในผ้าห่มหนึ่งตัวเลยคิดว่าใช่แน่ๆต้องไม่ใช่คน ถามเพื่อนย้ำว่าไม่ได้แกล้งใช่ไหมมันก็บอกว่าไม่ได้แกล้ง สรุปสิ่งที่เราเจอคืออะไรแล้วใครเก็บผ้าให้ ในใจก็กลัวอีกใจก็ขอบคุณ เพราะสมองมันคิดไปแล้วว่าไม่ใช่คน ใครจะเข้าห้องเราได้ในขณะที่ทุกคนกลับบ้านกันหมด เรื่องที่ 3.6 เป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาลัย แต่เราไม่ได้เห็นแค่รู้สึกเฉยๆ เรื่องมีอยู่ว่ามหาลัยเราจะมีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีพี่คนหนึ่งตายคาห้องเรียน ซึ่งห้องนั้นยังเปิดให้ใช้เรียนใช้สอนตามปกติ แล้วโต๊ะที่พี่คนที่ตายก็ไม่ได้เอาไปทิ้งอยู่ในห้องนั้น ซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหน ซึ่งตอนนั้นระหว่างเรียนเสร็จ ก็รีบกันกลับหอพักมหาลัยแล้วพอตกกลางคืนกระเป๋าสตางค์เราหาย เลยพลิกมอหาไปทั่วหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนคิดได้ว่าวันนี้ได้เรียนที่ไหนบ้างให้ไปหาที่นั่นเป็นระยะเวลา3 ทุ่ม เรานัดกับเพื่อนอีก2 คนให้ไปช่วยหา เราเริ่มต้นหาจากหอประชุม ซึ่งในหอประชุมมืดมาก พอเราเปิดประตูเข้าไปรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องมองมาที่เรา ในห้องประชุมเย็นมากทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์โต๊ะเก้าอีกว่างทั้งหอประชุมเราก็มีไฟฉายกับแฟลชมือถือ เดินลุยเข้าไปหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้ว เพื่อนอีกคนรออยู่ข้างนอกอีกคนก็ช่วยหานะ ตอนนั้นมันกดดันมากหาไม่เจอยังมาหนาวเย็น แล้วเหมือนมีคนหลายสิบคนมองดูตลอดอีกเราเลยทนไม่ไหวกลัวรีบออกจากหอประชุม แล้วไปหาที่อาคารเรียนรวมห้องเรียนที่เราเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งหอประชุมกับอาคารเรียนรวมอยู่ไกลกันพอสมควรพอเรามาถึงที่เราบอกลุงยามว่า กระเป๋าตังค์ผมตกหายในระหว่างเรียนช่วยผมหาหน่อยแล้วเราเผลอพูดเลขห้องผิดดันไปพูดเลขห้องที่มีคนตาย ลุงยามหน้าซีดบอกให้เรารอก่อนนะ เดี๋ยวไปตามยามอีกคนมาช่วยหาพอลุงยามมา เพื่อน เราอีกคนบอกไม่ใช่ค่ะขาห้อจำเลขห้องผิด ลุงยามหน้าก็ยังซีดอยู่แล้วก็เดินพาเราไปหา ตอนหาในห้องห้องมืดมากเปิดไฟไฟก็ไม่ติด จนต้องช่วยกันหา 4-5 คนทั้งยามทั้งเราและเพื่อน เราก็หาอยู่ในโซนที่เรานั่งปรากฏว่า เพื่อนเราเจอกระเป๋าตังเราไปอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ใต้เก้าอี้ ขอบอกก่อนว่าเก้าอี้ห้องเรียนนี้คล้ายโรงหนังมาก เราดีใจมากแม้เงินในกระเป๋าจะไม่เหลือก็เหอะระหว่างออกจากห้องแสงไฟสายลุงยามสาดไปกระทบกับเงาเงาหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครได้สังเกตเห็น เราเห็นเป็นเงาคนยื่นอยู่ตรงข้างโปรเจคเตอร์หน้าห้อง เราตกใจเลยรีบวิ่งออกมารออยู่หน้าห้องเพื่อนมันก็เดินออกมาแล้วลุงยามก็ปิดประตู เราก็กลับหอพักในระหว่างที่เราเห็นเราไม่กล้าบอกเพื่อนเลย เพราะทางที่เรากลับหอพักกันมันก็มืดพอสมควรเลยเก็บความกลัวไว้คนเดียวดีกว่าต่างฝ่ายต่างกลัวแล้วไปไม่ถึงหอพัก เรื่องนี้ไม่ค่อยน่ากลัว เพราะเป็นความรู้สึกซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่แน่จิตใจเราอาจจะปรุงแต่งเอาเองก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อครับ เรื่องที่ 4 เรื่องมันเริ่มต้นตอนเราย้ายมาอยู่หอนอก ซึ่งเมื่อก่อนหอหน้ามอไม่ได้มีเยอะขนาดนี้แถมแพงด้วย เราเลยมองหาหอที่ราคาถูก ซึ่งมองหาที่ไหนก็ไม่เจอสักทีไปหอนี้ ก็เต็มหอนั้นก็เต็มจนเราตัดสินใจว่า งั้นไปเช่าหออยู่กับเพื่อนแล้วกันเห็นมันบอกว่ามีห้องว่างอยู่2ห้องค่าเช่าเดือนละ 1,800 ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ไอเราก็โอเค และหอเราเป็นหอเล็กๆมี5ห้องอยู่ในป่า สองข้างทางเป็นป่าตอนกลางคืนนี่ไม่มีไฟถนนเป็นหลุมซอยเลี้ยวเข้าหอก็เล็กๆ มองไม่ดีอาจเลยได้ ซึ่งมันน่ากลัวมากเวลาขับรถกลับจากเรียนเสร็จดึกๆ ขนาดเวลาตอนไปกินเหล้ากับเพื่อนเพื่อนต้องมาส่งไม่ต่ำกว่า2คน คิดดูว่าน่ากลัวไหมจนเพื่อนมันบอกว่าหอทางไปน่ากลัวว่าย้ายเหอะ หลังจากเราเข้าไปอยู่ได้หลายเดือน เหตุการณ์น่ากลัวก็ไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ไม่มีใครอยู่หอแม้ แต่คนเดียวเหตุการณ์สะพรึงเริ่มคืบคลานเข้ามา หลังจากเรากลับจากเรียนมาดึกๆ มาถึงหอก็พบว่าทำไมวันนี้หอเงียบจังไฟก็ไม่เปิด จึงได้ความว่าไม่มีใครอยู่หอเลยแม้แต่คนเดียว พี่ห้องแรกนอนหอเพื่อน พี่คุมหอกลับบ้านเพื่อนเรานอนหอในมหาลัยเหลือเราคนเดียว แล้วห้องที่5ว่างเปล่า เราก็เข้าห้องตามปกติเปิดคอมอาบน้ำอ่านสักซื้อจนดึก เพราะพรุ่งนี้มีสอบระหว่างช่วงเวลา5 ทุ่มขึ้นไป เราเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าคลักคุ้งทั่วห้องเลยคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นขยะจากระเบียงหรือเปล่า เลยเปิดประตูหลังห้องแล้วไปที่ถุงขยะปรากฏว่าไม่ได้กลิ่น เราเลยกลับเข้ามาในห้องกลิ่นเริ่มแรงเตะจมูกขึ้นเรื่อยๆ เราก็เดินตามหากลิ่นจนมาสะดุดอยู่ที่มุมตู้เสื้อผ้า เราคิดว่าหนูตายหรือเปล่าว่าเลยเปิดตู้เสื้อผ้าออก ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยแล้ว เลยรู้สึกทยิ้มยิ้มหักลิ้นตามตู้ไปด้วยบ่นไปด้วย จนกลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆอยู่ตรงมุมตู้เสื้อผ้า เราตกใจมากเพราะเห็นเงาดำๆอยู่ตรงนั้นเลยรีบประโจนขึ้นเตียงทันที เพราะบนหัวเตียงมีพระสมองมันคิดไปแล้วล่ะว่ากูโดนเข้าแล้วสักพักเงาดำก็ชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเป็นรูปร่างผู้ชายสูงพอๆกับตู้เสื้อผ้า เราเลยสวดมนต์แผ่เมตุตาสารพัดบทสวดบทไหนคิดได้สวดหมดชินบัญชรพาหุงมาหมด เงานั้นก็ไม่หายไป เราเลยทักเพื่อนในเฟซว่าเจอผีหลอกอยู่คุย เป็นเพื่อนหน่อยกลัวมากกลัวจนร้องไห้ ไม่กล้าลงจากเตียงกลัวมันเข้าสิง หรือทำอะไรเราสมองมันกระวนกระวายไปหมด จนเวลา 2:00ว่าจะโทรหาแม่ก็ไม่กล้าโทรแม่นอนอยู่กลัวแม่กังวลเป็นห่วงนอนไม่หลับ จนเวลาผ่านไปถึง 5:00เงานั้นก็ไม่หายไป และก็ไม่ได้ขยับหรือทำอะไรเราด้วยเราเลยโทรหาพ่อแม่ร้องให้หนักมาก และบอกว่าจะย้ายหอหอไม่อยู่แล้วจะย้าย จนพ่อแม่ปลอบใจแล้วพอช่วง7 โมงเช้าเงานั้นค่อยๆหายไป เรานี่รีบใส่เสื้อนิสิตออกห้องไปมหาลัย เพื่อที่จะไปสอบทั้งที่หนังสือไม่อ่านก่อนสอบ นอนเฝ้าหน้าห้องน้ำไม่อาบเสื้อไม่รีดหัวฟูมาเหมือนในทีวีเลย จนเพื่อนถามว่าไปทำอะไรมาเลยบอกไปว่ากูโดนผีหลอกทั้งคืนเลย อยู่ในห้องกูเลย เพื่อนบางคนก็ไม่เชื่อหัวเราะกันบางคนก็เชื่อ กลุ่มคนที่เชื่อคงเห็นสภาพวันนั้น เพื่อนบอกหัวฟูเหมือนในหนังเลยอะแล้วหัวเราะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ขำนะครับ ไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกว่ามันน่ากลัวขนาดไหนขนาดเห็นแค่เงายังขนาดนี้ ถ้าเห็นในสภาพเละๆกูคงช็อกไปแล้ว หลังจากนั้นพ่อประโมก็ไปหาร่างทรง ร่างทรงบอกว่าให้เก็บก้อนหินที่อยู่บริเวณหอมาไหว้แล้วไว้บนหัวเตียง ถ้าจะย้ายก็เอาหินทิ้งด้วยเราก็ทำตามจากนั้นเราก็ทนอยู่ได้อีกประมาณ1 เดือน เลยย้ายหอออกครับผลสอบออกมา สรุปว่าสอบตกเกลียดไอผีนั่นมาก ยังมีต่อเหตุการณ์เกิดติดต่อกันเลย เพราะอยู่ในช่วงดวงตกของเราเลยทำเจอแต่สิ่งแย่ๆ เรื่องที่5ต่อจากผีหลอกในห้องพักหลังจากสอบตก เราก็เลยนัดเพื่อนๆไปไหว้พระที่ในเมืองกัน ตอนวันเสาร์เพราะเจอแต่เรื่องแย่ๆเลยอยากทำบุญ ซึ่งระยะทางจากมหาลัยเข้าไปในตัวเมืองค่อนข้างไกล 25-30 โลได้ เราก็ได้แว้นมอใช้ไปกันหลายคัน คันละ2 คนบ้างคนเดียวบ้าง ซึ่งระหว่างทางก็ไม่ได้มีอะไรแปลก แต่ก่อนที่จะถึงวัดในเมืองเราเป็นคนขับรถส่วนเพื่อนซ้อนท้าย อยู่ๆรถจักรยานที่ไม่มีคนขับก็พุ่งข้ามเลนถนนมุ่งหน้ามายังรถคันที่เราขับ ไอเราตกใจมากเลยรีบเบรก แต่ดีไม่เป็นอะไรรถไม่ล้ม เพราะส่วนตัวเป็นคนขับรถช้า เลยคิดในใจอะไรว่ายังซวยไม่พอใช่ไหมผีก็เพิ่งหลอกกูเนี้ย นี่ถ้าไม่มีเพื่อนซ้อนท้ายกูลงรถล้มไปแล้ว เลยคิดว่าบุญเพื่อนน่าจะช่วยไว้แน่ๆ จากนั้นเราก็เข้าวัดไปทำบุญกัน ซึ่งที่วัดก็ไม่เห็นพระเลยสงสัยจะอยู่อีกที่หนึ่ง เพราะบริเวณวัดค่อนข้างกว้างมีหลายโซน เป็นวัดประจำจังหวัดด้วย แต่เราก็เลยสักการะพระพุทธรูปแทนขอพรต่างๆ นานา ตอนขากลับเราขับรถกลับหอพักคนเดียว ซึ่งหอพักเราก็คือหอที่เราโดนผีหลอกนั่นแหละ และอยู่ๆพอผ่านเชเว่นตรงสะพานลอยหน้ามหาลัยอยู่ๆ รถล้อหลังได้ปัดขึ้นทั้งที่เราขับช้า และขับปกติรถเกือบล้ม ดีนะที่ขับช้าและขายาวเลยพยุงรถไว้ได้ เราก็คิดในใจแล้วว่านี่ขนาดทำบุญในวัดมาแล้วนะ ยังเป็นแบบนี้อยู่ถ้าไม่ทำบุญคงเจอดีกว่านี้ หลังจสกนั้นเราก็กลับถึงหอปกติและปลอดภัย ส่วนตัวแล้วเวลาไปไหนมาไหน จะพกพระติดตัวไว้ตลอดทำให้อุ่นใจมา และเรื่องดวงตกก็จบไป เรื่องที่ 6 ระหว่างหลังเจอผีหลอกที่หอเก่า แล้วย้ายมาอยู่หอใหม่ประจำหน้ามอมีเชเว่นอาหารการกินที่สะดวกสบายแค่เดินลงไปก็อิ่มได้ เรื่องมันเริ่มต้นที่ว่าส่วนตัวเป็นคนที่นอนดึกมาก บางทียันเช้าไม่นอนก็มีไม่รู้ทำอะไรเขี่ยมือถือกับคอมไปไปมามา แล้วณเวลา 2:00 กว่าๆนั้นรู้สึกหิวข้าว เลยเดินลงจากชั้น 4 เพื่อไปเชเว่นซื้อข้าว คนตรงบริเวณตึกไม่มีใครออกมาเพ่นพ่านแล้วเราก็เดินลงตึก อยากบอกว่าตึกเงียบมากและไฟตึกก็จะทยอยปิดทีละนิดๆจะปิดไฟทุกดวงต่อเมื่อเวลาเกือบ 5:00 บรรยากาศมันสลัวสลัวเงียบเหงาวังเวงมาก เราก็รีบเดินจากชั้น 4 ดุมๆลงมา พอถึงด้านล่างเราก็รีบเดินไปยังเชเว่น ระหว่างเดินมันจะมีชัยก่อสร้างตึกเพิ่มเติมอยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งนั่นแหละทำให้เราคิดไปเองว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ก็เลยพยายามไม่มองแล้วเดินต่อไปจนถึงเชเว่น ได้ข้าวกับนมมาระหว่างกลับหอ สายตาไปสะดุดเห็นเงาบางสิ่งบางอย่างคล้ายคน ไม่มีหัวไม่มีเท้าอยู่ตรงอีกอาคารหนึ่ง ขอบอกก่อนว่าอาคารนี้จะมีกัน4ตึกชื่อตึกเป็นภาษาอังกฤษ แล้วแต่ละตึกจะเห็นทางเดินของตึกตรงข้ามพอเราเห็นปุ๊บเราคิดว่าตาฟาดหรือเปล่า ใครมาตากเสื้อผ้าไว้กลางทางเดินตอนดึกๆวะก็เลยมองดูอีกเพื่อความแน่ใจ แต่มันไม่ใช่มันเป็นเงาคนที่ไม่มีหัวกับเท้าจริงๆ น่าจะเป็นผู้ชายเราเลยตกใจ สมองคิดว่าถ้าไม่รีบเข้าห้องเดี๋ยว มันต้องเหมือนละครแน่ๆ ที่จะต้องพุ่งมาหาเราเลยรีบวิ่งไขกุญแจห้อง มือก็สั่นพอเข้าห้องได้ก็รีบปิดประตูกินข้าวแล้วรีบนอนเลย ก่อนหน้านั้นเพื่อนคนหนึ่งเคยมาสังสรรค์ที่ห้อง มันบอกว่าหอมีผีเยอะจังว่ามันเป็นคนชอบเจอผีอยู่บ่อยๆ แล้วมันก็บอกว่ามันเข้าห้องไม่ได้หรอก แล้วเรากับเพื่อนอีกหลายคนก็ถามกันว่าทำไมถึงรู้ที่ไหนได้ มันมีเชนเห็นตั้งแต่เด็กเลยไม่กลัวตอนแรกคิดว่ามันพูดเล่นพอเจอจริงๆว่าน่าจะมีเยอะ แล้วที่สร้างหอปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเป็นป่าช้าเก่า แล้วหอนี้สร้างทับเขตป่าช้าสร้างมาตั้งแต่สมัยมหาลัยก่อสร้างใหม่ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 7 เพิ่งนึกขึ้นได้ขนลุกมาก ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังเลย เป็นเรื่องเกิดในระหว่างที่เราอยู่ม.6 ใกล้ จะได้ไปรายงานตัวเข้ามหาลัยแล้ว และได้รู้จักกับพี่มหาลัย ที่เราจะไปรายงานตัวคนหนึ่งผ่าน Facebook พี่เขาเป็นผู้ชายเรียนคณะอะไรจำไม่ได้แล้ว น่าจะอยู่แถวโซนตึกวิทย์แพทย์วิศวะนี่แหละ และชื่อย่อคือพี่ยอเนื่องจากเราเป็นเด็กใหม่อยากรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็จะถามพวกพี่ๆในกลุ่มเด็กใหม่ แต่เราเลือกที่จะติดต่อกับพี่คนยอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าจะเรื่องกันยายนสอเรื่องโรงเรียนต่างๆนานา เพราะพี่เขาบอกปรึกษาพี่ได้ เราก็โอเคปรึกษาหมดพอใกล้วันที่ไปรายงานตัว เราก็ยังได้ติดต่อพี่เขาอยู่นะพอ ถึงวันที่เราต้องรายงานตัวเข้าหอพัก แล้วเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยได้สักระยะ เราก็ได้เปิดเฟซเพื่อที่จะทักไปขอบคุณพี่เขาเกี่ยวกับคำแนะนำต่างๆ เพราะคราวนี้ถ้าเราสงสัยอะไรจะถามพี่สาขาเราได้จะสะดวกกว่า แต่ปรากฏว่าเฟซพี่เขาหายไปจากสสารระบบไอเราก็งงว่าเฮ้ย มันหายไปได้ยังไงเลื่อนดูแชทข้อความแชทข้อความนั้นก็หายไปด้วย เราเลยสงสัยและพยายามตามหาพี่เขาเพื่อที่จะขอบคุณ แต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรเลย และตอนนั้นเราจะมีเพื่อนเยอะมาก เพราะต้องเขาประชุมเวียง จึงได้รู้จักกับเพื่อนต่างคณะ เพื่อนก็ช่วยไปถามให้ปรากฏว่า พี่ที่คณะบอกว่าน้องจำชื่อเขามาผิดหรือเปล่าที่คณะนี้ไม่มีคนชื่อยอนะครับ เพื่อนเราบอกมาเราก็อึ้งว่าเป็นไปได้ยังไงว่าลองไปถามใหม่ดิ โดยเปลี่ยนคนสรุปว่าไม่มีพี่ชื่อยอจริงๆแล้วตกลงกูคุยกับใคร คุยกับอะไรอยู่ ยังหาคำตอบไม่ได้นะปัจจุบันว่าพี่เขาเป็นใคร แต่ส่วนตัวติดว่าพี่เขาอาจจะไม่เล่นเฟสนี้แล้วก็ได้แล้วอาจจะอยู่ในช่วงฝึกงานใกล้จะจบละ เลยไม่ได้มามอหรือเปล่าหาเหตุผลบอกลาลา เพื่อที่ไม่ให้ตัวเองคิดว่าเป็นผีรุ่นพี่